สวัสดีครับผม นี่ลุงดำจะไปทำงานนะครับผม หลังจาก พักร้อนกลับบ้านต่างจังหวัดมา 5 วันครับผม วันนี้ได้เวลาทำงานแล้วครับผม เอาไปเลยครับผม ได้เวลาเดินทางไปทำงานแล้วครับผม ครับผม หลังจากลาพักร้อนมานะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาไปทำงานแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไปทำงานนะครับ ที่ทำงานก็ไม่ไกลนะครับผม ประมาณกิโลกว่านะครับผม ตอนนี้ลุงดำอยู่ที่ซ่อมสร้างนะครับ ขับรถไปทางรังสิตนะครับผม เพื่อที่จะไปทำงานนะครับ รู้ว่าวันนี้รถจะติดหรือเปล่าครับผม ตรงนี้ก็มีการจะก่อสร้างใหม่แล้วครับผม ทางกลับรถนะครับ เพราะทางกลับรถตรงนี้มันแคบเกินครับผม ก็เลยจะมีทาง ทำทางเพิ่มนะครับผม เพื่อจะให้กลับรถสะดวกนะครับ นี่ครับทางกลับรถตรงนี้ครับผม ให้มันกว้างกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนเช้าๆนี่รถติด กลับรถตรงนี้รถมันติดครับ ครับผม วันนี้เราจะไปทางรังสิตนะครับ รังสิตนครนายก ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับผม วันนี้ลุงดำ เข้างานสายหน่อยนะครับผม เข้างานบ่าย 2:30ครับ ต้องไปก่อนเวลานะครับผม กลัวรถติดด้วย บางวันก็เข้าเช้าก็ประมาณ9 โมง วันนี้เข้าสายหน่อยครับ แต่รถก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย รถติดซะแล้ว รถหนาแน่นซะแล้วครับผม ขนาดบ่ายนะครับเนี่ย ตอนนี้ยังบ่ายโมง ครึ่งกว่า รถยังติดแล้วครับ ชะลอตัวเลย เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> ไปเรื่อยๆครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นทาง รถไฟฟ้านะครับผม รถไฟฟ้าสายสีแดงครับเนี่ยครับข้างบนนี้ครับผม จากรังสิตไป บางซื่อนะครับผม โอ้ทุกอะไรทำไมสูงจัง กี่เมตรวะนะ เกิน3 เมตรเลย ทุกสูงไหมนะ จะเกิน3 เมตรแล้วกัน โอ้โห ดีนะข้ามสะพานลอยได้ นี่ครับผมแถวนี้ก็เป็นตลาดรัง200 ปีนะครับด้านซ้ายมือครับผม ด้านขวามือก็จะเป็นเทศบาล นครรังสิตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงไปนะครับผม ไปเส้นนครนายก เราจะเข้าฟิวเจอร์นะครับ ตรงไปนะครับผม ด้านซ้ายมือก็จะไปทางสระบุรีนะครับ สระบุรี อยุธยาฝั่งนี้ครับไปได้ครับ ซ้ายมือครับ อาจจะตรงไปนะครับผม ข้างบนข้างหน้าสูงๆก็เป็นทาง โทเวนะครับผม ทางโทเวมาจากดินแดงนะครับผม ดินแดงมาลงที่รังสิตครับผม นี่ครับลอด ใต้ทางโทเวตรงนี้ครับ นี่ครับผมข้างหน้าก็เป็นฟิวเจอร์นะครับผม ถึงที่ทำงานแล้วครับ เราจะชิดซ้ายนะครับผม ชิดซ้ายเข้าฟิวเจอร์นะครับ เลี้ยวซ้ายครับ หน้าตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเปาโลนะครับผม โรงพยาบาลเปาโล อยู่ติดกับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็ถึงฟิวเจอร์แล้วครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับ แต่เราจะมาข้างหลังครับ ข้างหลังฟิวเจอร์นะครับ เพื่อที่จะจอดรถชั้นใต้ดินนะครับผม ฝั่งนี้เป็นข้างหลังห้างนะครับผม มาเส้นจากปทุม จากซ่อมสร้างนะครับผม แล้วก็มาข้างหลังครับ ข้างหลังห้างนะครับผม นี่ครับผม ก็มาถึงห้างแล้วครับผม จอดรถข้างล่างนะครับ ชั้นใต้ดินนะครับผม โซนกลางนะครับ แถวนี้ เดี๋ยวรับบัตรตรงนี้ครับผม รับบัตรฟิวเจอร์ทำเป็นที่รับบัตรใหม่นะครับ เป็นกดนะครับ
สแกนมือที่ถูกเพื่อรับบัตร
เป็นใช้สแกนมือนะครับผม
จะเก็บบัตรเพื่อแสดงข้อมูลก่อนรับบัตร
ใช้สแกนมือแล้วก็รับบัตรนะครับ มีออกเป็นกระดาษขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับผม นี่ลุงดำมาถึงที่ทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวลุงดำจอดรถก่อนนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ลุงดำด้วยนะครับผม ช่วยติดตามให้ลุงดำด้วยครับผม ลุงดำ ชาแนล นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ